P.B Card Games นะครับก็บัดดี้ไฟท์ออนไลน์นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับระหว่างน้องกรเจอกับน้องใหม่น้องปราดนะครับแข่งแบบ Best of One นะครับโดยที่น้องกรเริ่มก่อนครับ
เอเดอร์แฟกโคนัน
มันเวิลด์ครับ
โคนัน
จั่ว อืม ชาร์จจั่ว ว่า ได้ครับ การวางแผนที่ดูเป็นเกตจั่ว อืม โจอี้อะเจอหนึ่งเกตจั่วการ์ดหนึ่งใบเมื่อลงแล้วก็บาเรียบอร์ดครับ
เสร็จแล้วเหรอ
อืม อย่างเจนผมปรับเสียงเมื่อกี้เสียงเขาจะเบาผมปรับสุดเลย
อะไรมาลูก
แล้วก็ใส่ไอเทมโนวิชเล่นมือใหม่ ได้ครับโบคลี่แจงไลท์ชาร์จสองเกตดูเกตทั้งหมดเอาเกตหนึ่งใบขึ้นมือ ใบนี้ขึ้นมือ ที่เหลือเรียงปี ได้ครับพิทแมนเปิดสี่เอาคาแรคเตอร์มันจะสองใบขึ้นมือที่เหลือเข้าเกต เชี่ยชาร์จสี่เกตโอ้โหเจ็บเลย
โอ้โห
เจ็บเลย
เปลี่ยนเป็นไนท์ ซียูไนท์เจอหนึ่งเกต ทิ้งมือหนึ่งตีห้ามยกเลิกห้ามลดถูกทิ้งเกตจั่ว เจอหนึ่งเกตครับฮิวสองจั่วสาม เป็น 12หนึ่งสองสามโอ้โห
เอาเลย
บ้าละยังไม่มีอะไรอยู่ดีนะ ดอกโคโซจันกิ นี่โคโซ จันกิ เวสเปอร์ เริ่มตีเลยครับ
กี่ที่ครับ
นักดาบตีสกิลครับเก็บเป็น เลือกเป็นดูดไลท์แล้วกันดูดหนึ่งไลท์ฮิวหนึ่งไลท์ แล้วก็ลุยต่อสองเคียบ
สองที่เหลือแปดครับ
มันดูดหนึ่งไลท์ด้วยสกิลดูดหนึ่งไลท์ผมฮิวหนึ่งไลท์แล้วก็ตีสองขี
เหลือเจ็ดครับ
แล้วก็สกิลอีกสกิลหนึ่งจั่ว เอามันไว้กับใต้กอง ลุกด้วยทริปเปิลผ่านเลยครับ
เข้าเทิร์นจั่วครับ ชาร์จจั่ว ขอใช้สแกนครับ แล้วก็ใช้สแกนอีกใบหนึ่ง ใช้ครับใบสามใช้ไอคอร์ครับ
เอาเลย
ไม่ได้คอครับ ใช้สแกนการเข้าโซเปิดสามครับ
ครับผม
หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้าเกตหนึ่งใบเข้าโซครับสกิลฮะเมื่อเข้าโซแจ็คได้เกตเรือน อืม ไม่ใช่เลยครับ
เชิญเลยเอ้ยเดี๋ยวตอนแบทนั้นจ่ายไลท์ครับสกิลเวสเปอร์จับนอนแจ็ค
โอเคครับ อาวุธไม่มี defense เนาะมี defense ไหม
มีดีเฟนส์6,000 6,000ทั้งคู่เลย
6,000โอเคฮะ ตีนักดาบฮะ6,000 1 คิ
มีเคาน์เตอร์แข่งนะ
เอาเมียเขาเติมเอาตีข้างๆอะไรฮะ
โอเคโซกะครับ
สกิลแจ็คครับ
โอ้มีโปสเตอร์ด้วย
ครับผม
จั่วไปหนึ่ง แล้วก็ เอล่างอยู่บนมือไม่จ่ายคอร์ N O Q ฮะ ก็อันนี้3 คีตีคนเลย
อืม ยกเลิกโจมตีครับห้ามลุกแล้วผมได้ฮิวหนึ่งไลท์
โอเคครับ งั้น over turn ฮะ
เอาเลย
ที่มือหนึ่งใบ เปลี่ยนร่างจากกองไม่จ่ายคอร์ส ฟูวิงครับ สกิลฟูวิงเชนหนึ่งกันไหม
เอาเลย
เบอร์สี่ สี่ ออกสารเทคนิคขึ้นมือฮะ ที่เหลือส่งเข้าโซ่ คิวแจ็คครับสอโซใบหนึ่งได้ทิปกันใช่ไหม
ครับผม
แจ็คเดย์ฮะ3 ขี้มีเพน
อันนี้ไม่ได้กดสกิลทริปเปิลใช่ไหมหรือว่ากดไปแล้ว
กดเลยฮะเมื่อกี้กดแล้วกดอาทิตย์แล้ว
โอเค ยกเลิกห้ามลุกฮิวไลท์เหมือนเดิม
โอ้โห
โอเคฮะ งั้นไปหน้าเฟสฮะ แล้วก็
ครับผม
เลย
ในโซมีอะไรบ้างมีตัดเวทไหม
ไม่มีครับไม่มีมีจับเลสกับบอกคีแล้วก็บอกเผา บอกเผาดิ
โอเคครับเริ่มเทิร์นจั่ว ชาร์จแอนจั่ว ใจเกียร์ครับคิวสองจั่วสาม
เชิญเลยฮะ
หนึ่งสอง สาม เรียกคาร์ได้ครับเปิดสามหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเข้าเกียร์
เชิญเลยครับ
อืม ใบขึ้นมือที่เหลือเข้าเกียร์ คาสะครับทิ้งเบ็กโซจินสองกินสองได้สองจั่ว เบ็กโซจินถูกทิ้งเกตจั่ว ลงครับโจเอียเคลือบบอร์ดทำอะไรไหม
ไม่หนึ่งนะมันลงมายังไม่แตะเนาะ
อ๋อลอยอยู่อ่ะ
โอเค
จังหวะรอย
นั้น นอนนักดาบฮะ
โอเคครับ จากนั้นโจเอียสกิลมาแต่สนามเคลือบบอร์ดแล้วก็สั่งลูกไอเทมครับ
โอเคครับเชิญต่อเลย
จั่วกันหนึ่งใบ กดสกิลนักดาบครับทิ้งเบ็กโซจินจ่ายหนึ่งเกียรติโจมตีห้ามยกเลิกห้ามลดถูกทิ้งได้เกียรติได้จั่ว ได้เวท ฮิวเกตจั่ว สมุดครับทิ้งจากมือเปิดหกเอา monster ไม่เกินสองใบขึ้นมือที่ติดเผา เอาหมา กับสมุดขึ้นมือที่เหลือเรียงใต้ อืม เริ่มตีเลยครับ
battle เนาะ ตาที่หนึ่งฮะได้
เอาเลย
เป็นเกต เปลี่ยนเป็น แค่คนนี้ ใจคอคอใจเกตหนึ่งสกิลเชฟสแกนเห็นค่าเข้าโซ่ เปิดสาม โซ่สักครู่นะ โอเค หนึ่งไปขึ้นมือหนึ่งไปเข้าเกตหนึ่งไปเข้าโซ่ เชิญต่อนะฮะ
นักดาบ ตี ดีไหม ไม่โจเยตีก่อนเลย
ดีเลยครับ
ตีแจ็ค
Power เท่าไหร่ครับ
มันบวกหมื่นเอาบอร์ดเป็น16,000ครับ
โอเค กันทำลายไหมฮะตัวนี้
การทำลายการลบคีย์ครับ
โอเคครับ ได้ฮะรีไวเบิล
ครับผม
ที่มือหนึ่งใบแล้วก็ถอดโซแจ็คไปหนึ่ง เลือกแจ็คไม่ตายฮะ
โอเค อันนี้คือแจ็คไม่ตายตัวเดียวหรือว่าตัวอื่นด้วย
แจ็คตัวเดียวฮะมันบอกว่าตายที่แจ็คไหน
ตีข้าม
บ่อยฮะ
นักดาบตีกลางครับขึ้นสกิล
โอเค
ดูดไลท์ฮิวไลท์ครับ
เหลือ8ครับ
แล้วก็สกิลอีกสกิลจัวมือไปกับใต้กอง ดับเบิลเหมือนเดิมครับดูดไลท์ฮิวไลท์
เหลือ7ครับ
จั่วมือไปกับใต้กอง ทริปเปิลเหมือนเดิมครับดูดไลท์ฮิวไลท์
เหลือ8 เหลือ6ครับ
จั่ว มือหนึ่งไปกับใต้กอง อืม เหลือเท่าไหร่นะครับ
เหลือ6ครับ
หก เดี๋ยวนะ ดูหลุมแป๊บ อืม ได้ครับใจเกียรติ หยิบมอนสองใบจากหลุมครับผม ขึ้นมือ
สกิลแจ็คฮะตัวหนึ่งใบ
เอาเลยหยิบเป็นโจเอียกับ เบคเซอร์จินแล้วกัน
ผมไม่เปลี่ยนร่างฮะ เลย
โอเค งั้นผมไฟนอลเลยครับ
โอเคครับ
ผ่านเลย
โอเคเข้าเทิร์นฮะ จั่ว ดรอปสักครู่ โอเค มาเลือกไปเท่าไหร่ฮะ
เลือดมี22ครับ
22จัดจั่ว แล้วก็อาร์ม2ใบฮะ ใส่ดราก้อนฟอร์ด ไล่รีดไล่แหลกครับทอโซไปหนึ่ง
เอาเลยครับ
เปิด3หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้าเกต เอ้ยสองใบเข้าเกตเลย
อืมเข้าเกมหมดเข้าเกมหมด
แต่จะลืม เป็นเหมือนกับเซคเชอร์สแกน แล้วก็ คอเชอร์สแกนครับ ก็สตาร์ไบโซ และไม่เอ่ยเป็นหนึ่งใน
อันนั้นทำอะไรได้
หยิบ แจ็คหรือดาวอนอาร์มไม่เกินสองใบขึ้นมือครับแบบ
อืมตอนล่าไปนั้น อีกแป๊บหนึ่งชุบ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  อืมเอาเลยเอาเลย
เอาเป็นแจ็คกับ แจ็คสองใบแล้วกัน ขึ้นมือ ก็ ไม่เทิร์นครับโอ้ อะไรไม่
เอาเลยเอาเลย
สกิลแล้วก็ฟอร์ครับ หยิบแล้วก็อาร์ม
ตอนประกาศสกิลดราก้อนฟอร์ด รีกองครับแล้วก็จะไม่รับความเสียหายมอนไม่ตายด้วยความสามารถ
ครับผม โอเคครับ เอาเป็นใบจับเลสเข้าโซ่ เดี๋ยวนะสักครู่
เครื่องกองโอเคแล้วก็โจทย์สอง
เอาเป็นใบนี้ดีกว่า เอาใบดีเข้าโซ่
ครับผม
ใช้สแกนเห็นนะเบอร์3หนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้าเกตหนึ่งใบเข้าโซ่สกิลนี้ถูกเข้าโซ่แจ็คฮะได้เกตเลย
เลือดเท่าไหร่ครับ
6ครับ
โอเคครับ
ก็ ข้างก็ไม่ตายเนาะ
ตายตายได้ครับตีปกติตายได้แค่ไม่ตายด้วยความสามารถ
อ๋อโอเค เราแจ็คตีข้างฮะ
เอาเลย
สกิลแจ็คครับ
ครับผม
ต่อไปหนึ่ง เปลี่ยนล่างงั้นไม่เปลี่ยนแล้วกันฮะ อ่านเถอะเลย
อ้าวไฟนอลก่อน
ไม่ต้องเฟสครับ เอาไปแล้วฮะ
กดเทคลบคีย์เฉยๆครับ
โอเคครับ
ก็ผ่านนะครับ
ผ่านเลยครับ
เธออื่น stand and draw Check and draw ลงโจเยียครับ
ไม่ใช่เลย
ประกาศเคลือบเทคเคลือบบอร์ดได้จั่ว สมุดครับเปิด6เอาเรปเปอร์กับแบ็กโซจินขึ้นมือที่เหลือลิงใต้ ลงเรปเปอร์ ผมก็จะลงเข้าโซ่ เจอหนึ่งกีด
ตัวนั้นมันลงแล้วมาเคลือบให้เนาะ
ใช่ครับ
ยังก็เดินกันได้อยู่โอเคฮะ
โมคลี่ครับแสงไลท์ดูเกต
ใช่เลยฮะ
นี่ขึ้นมือ ก็สกิลไนท์ครับทิ้งมือหนึ่งจานหนึ่งขีด ห้ามยกเลิกห้ามลดถูกทิ้งเกตตัว เริ่มตีเลยครับ
มูฟครับแล้วก็สกิลไดรกอนฟอร์ด
เอาเลย
เป็น นี่ห้ามคอจากหลุมครับ เข้าโซ่สกิลสแกนเห็นครับคือ3หนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบเข้าเกตแล้วอีกหนึ่งใบเข้าโซ่ครับ เช่นต่อเลย
นักดาบตี กดสกิลครับ เอา
ผม
เป็นดูดไลท์เหมือนเดิม ดูดหนึ่งไลท์
อะไรเนาะ โอเค
แล้วก็จั่วมือไว้กับใต้กอง
ดูเหลือ5สกิลแจ็คครับ ใช่ไหมสกิลแจ็ค ตัวหนึ่ง ก็ เป็นโนวาฮะสกิลโนวาเปิดสี่ สี่ เอาไปนี้ขึ้นมือ ที่เหลือส่งเข้าโซ่ฮะ
ลุกด้วยทริปเปิลครับ
สกิลของเมดีฮะเข้าโซ่ ลดหนึ่งเลือด แล้วก็หยิบ เป็นอันนี้ขึ้นมือ แล้วก็สกิลแจ็คฮะเข้าโซ่ไปหนึ่งได้ทิปเปิลแล้วก็เคาน์เตอร์แท็ก
โอเค เหมือนเดิมครับนักดาบตีดับเบิลดูดไลท์ฮิวไลท์
เนี่ย เหลือ3ครับ
แล้วก็ขึ้นสกิลต่อครับจะทำอะไรไหมตอนนี้ตอนสกิลแรกทำอะไรไหม
แล้วก็ สกิลเมดีฮะ
โอเค
เอาเป็น โอ้ ขึ้นกล่อง เข้าโซครับแล้วก็สกิลเจโฮเดอร์
ครับผม
ขึ้นหนึ่งไหล หยิบขึ้นมือ
นี่ขึ้น skill ที่สองนะจั่วมันไปกับใต้กล่อง
ครับผมเชิญเลย
อืม กับใต้กล่อง แล้วก็ลุกด้วย triple ครับ
ผม
เหมือนเดิมครับตี ขึ้น skill แรกดูด life heal life
อ่ะเหลือหนึ่งฮะ
แล้วก็ขึ้นทำอะไรไม่ตอน skill แรก
ไม่ทำฮะ
skill สองครับจั่วหามือไปกับใต้กล่อง
สกิลสอง ตาเทเนตฮะจาหนึ่งเกต
คิดแบบอะไรกับใต้กองดี อันนี้แล้วกัน แล้วก็ทำอะไรนะครับ
อ่าตาเทเนตฮะ
โอเค
เอาเป็น โนวาสกิลโนวาเอ้ยจ่ายสองเกตก่อนขอคาร์ด สกิลโนวาเปิด
เลือดเหลือเท่าไหร่ครับแป๊บนึง
ได้เหลือหนึ่งครับ
ตอนนี้ขึ้น skill โนวาใช่ไหม
ครับผมสกิลโนวาอยู่
ตอนกด skill โนวาครับเดี๋ยวนะนี้เป็น chain ไหนนะผมเมื่อกี้ใช้ตอน
ครับเมื่อกี้ ผม chain สองฮะเมื่อกี้ผม กดตอน แล้วโนวาจะขึ้น chain หนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ๋อตอนขึ้น chain หนึ่งใหม่ครับ
ครับผม
จ่ายสอง gauge ครับสั่งลุกการ์ดทุกใบ เอ้ยสั่งลุกสองใบในสนามเรา ใช่ไหม สั่งลุกการ์ดทุกใบแล้วก็ ถ้าในดอกผมมีเรดคุกกี้อยู่ยิงสอง life ครับ
โอ้
ตายเลยฮะ
โอ โอเค โอ้สู้กันสนุกนะครับต้องบอกว่าสู้กันสนุกนะครับถ้าไม่ยิงไรเนี่ยก็ได้ไปยาวๆเลยนะครับสำหรับแจ็คไนท์นะครับ ก็ถ่ายถูกคู่นะครับเพราะว่าจบคู่หลังๆอยู่นะครับสนุกนะครับ ชนะไปนะครับสำหรับแจ๊สกอนส่วนน้องปราดยังไม่ตกนะครับรอ สายล่างต่อนะครับ
โอเคครับ